ป้องกันการอักเสบแล้วก็ลดอาการท้องเสียด้วย zinc amino acid chelate วิตามิน B3 ก็ลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยนะ แคลเซียม แมกนีเซียมบำรุงกระดูกและฟัน และก็ช่วยให้กล้ามเนื้อได้ทำงานได้ดีขึ้น วิตามิน B6 ช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเวลากลางคืน ซีลีเนียม amino acid chelate ทำงานร่วมกับแอลกลูตาไทโอนช่วยให้ตับเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะขับสารพิษขับสารตกค้าง ออกได้ดี วิตามินซี อะเชอร่าเชอรี่ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ก็ช่วยบำรุงผิวช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง แม่มดโกโก้1ซองมี 80 แคลอรี่ ทานวันละ1ซองก่อนอาหารมื้อเช้า ลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด ปรับสมดุลความดันโลหิต ชะลอความชรา สร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงประสาท บำรุงสมอง บำรุงสายตา กระดูก ข้อ ช่วยขับพิษ ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย ครบ จบในกล่องนี้แม่มดโกโก้ 25 in 1 รสชาติเข้มข้น กลมกล่อม เด็กทานได้ ผู้สูงอายุก็ทานได้ สนใจติดต่อแม่มดอะไรที่แชร์คลิปนี้นะคะ